มูมินทีวี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้องมูมิมีของเล่นใหม่นะคะ เป็นแบบขายของนะคะ มีเฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็น้องมิลินมาด้วยมาเล่นกับพี่ใช่ไหมคะใช่อยากนายอยู่เลยนะคะ มาแกะกันเลยมาแกะกันเลยโอเคมาแกะกันเลยนะคะโอเคคนน้อยได้ไหมขอมาแกะกันได้ไหมได้ไหมค่ะว้าวอะไรอ่ะตะกร้าชื่อของ
มีน่าลองสิลูก
ตะกร้าซื้อของอ่ะตะกร้าเยอะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องมูมินมีซูเปอร์มาร์เก็ตของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าเป็นยังไง นี่นะคะก็จะมีพุดดิ้งมะพร้าวมีนม แล้วก็นมอีกชั้นล่าง แล้วก็มีพีชมีแอปเปิ้ลมีมะม่วงแล้วก็มีกล้วย แล้วก็ส้มนะคะ แล้วก็พีชแดงแล้วก็สับปะรดแล้วก็ อันนี้พูดไม่เป็นนะคะ ก็เหมือนแบบมะระนะคะ
มะระค่ะ ค่ะ
มะระแล้วก็มีชั้นอะไรนะเนี่ย อืม ไม่รู้เลยค่ะทุกคน อันนี้คือ
นมค่ะ
นมนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรนะมะนาวหรือเปล่าอ่ะ อืม น่าจะมะนาวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนอืมขนมปังมันอ่าขนมปังนม แล้วอันนี้ก็เหมือน โค้ดแล้วก็นี้ก็เป็นเหมือนน้ำ
โค้กอะไร น้ำส้ม
อ๋อน้ำส้มนะคะ แล้วก็อืม
ผลไม้รวมค่ะ
ผลไม้รวม แล้วก็อะไรเนี่ยเอ๊ะ Happy Birthday เหรอเนี่ยขายค่ะขาย ขายค่ะคุณลูกค้าขายค่ะ ขายค่ะ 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 เชิญเลือกได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีกันเลย
อ่ามีอะไรขายบ้างครับแม่ค้า
มีอัมพุดดิ้งมะพร้าวเป็นเหมือนช็อกโกแลตแล้วก็มีนม มีนมอีกชั้นหนึ่งก็เลือกได้เลยค่ะ
เอากล้วยด้วยอยากกินกล้วยกินกล้วยด้วยอ่ะกินกล้วยใส่กล้วยด้วย
เชิญดูได้เลยค่ะ บริการดีค่ะ บริการ เอากล้วยหนึ่งจ้ะ
อ่าเอากล้วยหนึ่ง
โอเคค่ะ
อ่ะเอาน้ำผลไม้ขวดหนึ่งค่ะกี่บาทคะ
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่านี่ค่ะ
กล้วยยังไม่ได้ติดเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
เอาจ่ายนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะจ่ายเงินเขาสิคะจ่ายเงินนะคะอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่าถือก่อนถือรอก่อน
นี่ค่ะห้าร้อยนี่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เจอกันนะคะ เป็นยี่สิบบาท
อ่าจ่ายเงินค่ะ
ไปขายกันอันนี้ค่ะไหมคะ นี่ค่ะอะไรอ่ะมาละมาละค่ะมาละหนึ่ง
กินเป็นไหมคะมะละอ๋อ
กล้วยค่ะ กินกล้วยพอดีเลย
โอเค
พริก เอาพริกไปกิน
เอ้ยพริก
แล้วก็มะม่วงมะม่วงกินได้ไหม
ได้ค่ะ
ข้าวโพดข้าวโพดกินได้ไหม
พอแล้วค่ะ
แครอทด้วยค่ะพี่น้ำด้วยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะอย่าพูดนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะขายหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใส่บัตรมาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปไปใส่บัตรมาด้วยค่ะ เงินทอนค่ะเฮ้ยวันนี้ขายดีจังเลยเติมผลไม้เพิ่มมากว่า
A few moments later.
เออไม่มีอะไรกินเลยหิวก็หิว หาอะไรกินก่อนนะคะมาแล้วเหรอคะเชิญเลือกเลยค่ะแม่ค้าใจดีจังเลย มีแอปเปิลด้วยนะคะแอปเปิลลดราคาค่ะแอปเปิลลดราคาเดี๋ยวใส่ให้นะคะ
มิลินเอากาแฟให้ป๊าป๊าแก้วหนึ่งป๊าป๊าอยากกินกาแฟร้อน
ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้ามาซื้อใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไปกลับบ้านกันเดี๋ยวเรา
บ๊ายบาย
Day two.
มาหาอะไรกินกันด้วยกันมิลลี่หรือเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ไปบอมาร์เก็ตโอเคไปไปกัน
เฮ้ยวันนี้ทำไมเปิดร้านไม่เห็นมีลูกค้าเลย อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
มาแล้วค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อันนี้มาทุกทางยังอ่ะ
อ่าไม่ทราบว่าวันนี้คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
อ่าเอาขนมปังอันนี้ก็ได้ค่ะชอบกิน
อ๋อค่ะ ไข่ก็มีนะคะ ไข่เอาไปกินกับขนมปังจะได้อร่อยนะคะ
โอเคค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไส้กรอกด้วยค่ะชอบกินเอา
โอเคค่ะ
เอาไอติมด้วยค่ะ
อ๋อไอติมแท่งหนึ่ง
เอาป๊อปคอร์นด้วยค่ะ เฮ้ย เอาลูกอมด้วยค่ะลูกอมสีฟ้า
อืม โอเคค่ะ
คิดนะนะเอาน้ำส้มด้วยค่ะ
น้ำส้มเหรอ โอเคค่ะ มาค่ะ
หมดแล้ว
มาคิดเงินนะคะ อ่า มาคิดเงินก่อนค่ะ นั่งรอก่อนนะคะ
มิลิน
อ่ะ เอาตะกร้าของลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวคิดเงินนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่าไข่ค่ะ
ค่ะ
อ้าวครัวซองหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้น้ำผลไม้ใครกินคะเนี่ย น้ำผลไม้น้ำส้มอ๋อ
หนูค่ะ
หนูชอบกินเหรอคะ โอเค อันนี้ไอศครีมหนึ่งแท่ง อ่าถือนะคะ เดี๋ยวไอไอศครีมจะละลาย โอ้ยกินกาแฟด้วยเหรอคะ อ๋อเอาไปฝากคุณแม่หรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อ ฝากคุณแม่นะ
เดี๋ยวมาก่อนนะ
อ๋อ นี่น้ำ อ่า อมยิ้มค่ะ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวขอคิดเงินก่อนนะคะ 800 บาทค่ะ รูดบัตรเครดิตนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านเราจะเออมีไข่แล้วก็มีถั่วแอลมอนด์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาอุ้มใหม่
ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้คิดเลยนะคะ
อ้าว จ่ายเงินก่อนค่ะ โอเคค่ะ
มิลิน เราได้ของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเยอะมากเลยเนาะ ใช่ มิลิน เดี๋ยวเรามากินของที่เราซื้อเป็นผัดผลไม้กัน โอเค พี่อยากกินน้ำส้ม ที่ได้โตๆเร็วๆ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อใหม่นะ เพราะว่าแม่ให้เราซื้อใหม่เข้าไปเข้ามีลีมีลีแล้วกาแฟของแม่อยู่ไหน
จับ
แล้วเราไม่ได้คิดหรอ
แต่ไม่ได้คิดที่เอาไปไปไป
แล้วเราเลือกอันนึงนะกาแฟของแม่อะแล้วเราไม่ได้เอา
เอากาแฟให้เลยค่ะ
ไหนกาแฟล่ะเดี๋ยวเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องโมมินด้วยนะคะโมมินขอไปเล่นกับน้องกัน บ๊ายบาย